แต่หน้าพี่ซีดมากเลยนะครับ
นี่ มาทำไม
เอ้าก็ได้ข่าวว่าจะมีแข่งอะไรอะพี่
แข่งเลยดิแข่งบุญแข่งวาสนา
ไม่ใช่แล้ว
แล้วแข่งอะไร
แข่งเรือแข่งพาย
เออมันแข่งกันได้
เออ
อย่างว่าแหละนี่เอาแล้วมาไงอ่ะ
ก็เดินมาสิครับ
อ๋อ
เห็นเขาบอกว่าเขามีการ
แล้วจะมาแข่งเรือแล้วมึงเดินมาไหม
จะ หมายถึงว่าพอเรือมาจอดเทียบท่าแล้วผมจะมาสมัครแข่งเรือ
อ๋อ
อืม
เออชื่ออะไร
ผมชื่อเอ่อในว่าน
ฮะ
ในว่าน
ว่าน
ชอบว่าว
ชอบว่าวแล้วมาแข่งเรือไหม ไปแข่งว่าว
นามสกุลพี่
อ๋อว่าวภาษาอีสานสิ
เออ ไม่ใช่
อะไร
ภาคกลางเนี่ยว่าว ว่าวจุฬา
อ๋อนี่จะมาแข่งเรือ
ใช่
อ่าแข่งเรือ
ในว่านชอบว่าว
ว่านชอบว่าว
ครับ
นะ นามสกุล
พี่จดอะไร
นะ
จดอะไร
ไม่มี ไม่ได้จดอะไรทำท่าเฉยๆครับประหนึ่งว่ากำลังจดชื่อ
อ๋อ แต่แพท
มีเรือมีมีชื่อเรือไหม
อ๋อมีมีครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีเป็นชื่อเรือเจ้าพ่ออะไรประมาณนั้นอันนี้มาจากทางวัดเขาส่งแข่ง
อ๋อแล้วแล้วแล้วชื่อเรืออะไร
วัดไร่ขิงแปดแปดแปด
ชื่อเรือดังก็ด้วยไล่ขิง
ใช่ครับ
แปดแปดแปดนะใครเป็นคนใครเป็นคนต่อเรือนะ
ผมมัน เอ่อทิศแย้มครับทิศ
แย้ม
ใช่ครับ
นะเออแกศึกมาแล้วก็มาต่อเรือเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออส่งลงแข่งใช่ไหม
ครับผม
อืม เอออ่ะ
โอเคนะสมัครนะพี่นะ
โอเค อีกสักหน่อยแม่กำลังหา
พอแล้วพี่เดี๋ยวผมไปนั่งรอตรงไหนครับ
สวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยว
ตอนนู้นนะ
ต้องเสียงหน่อยนะ
สวัสดีครับพี่
แต่งหน้าสวย
แต่งหน้าสวยกันทุกคน
แต่
ใครเนี่ย
อะไรนะครับ
ใคร
ผม
เออ
ผมชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะกูจะรู้มึงไหมเล่า สิบหายแล้ว
ไม่ใช่ครับ
มาถามผมชื่ออะไรกูจะรู้ไหม
พี่ใจเย็นๆครับใจเย็น
เออ
พี่ใจร้อนนะวันเนี้ย
เออ
ผม ผมจะบอกว่าผมชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออะไร เนี่ยมึงตอบแล้วมึงถามเนี่ย
ตอบตอบครับพี่ตอบ
ตอบ มึงชื่ออะไรล่ะกูจะหลงมึงไหมเนี่ย
เอาก็บอกว่าชื่ออะไร
แน่ก็กูไม่รู้ กูไม่รู้มึงไงมึงเพิ่งมากูก็เพิ่งเคยเจอมึงแล้วมึงชื่ออะไรกูจะรู้ไหมเล่า
ไม่ใช่คือทั้งเนื้อทั้งตัวผมเนี่ยชื่อว่านายไรเรไรแบบนี้
อ๋อ นายไร
ชื่อจริงชื่อเรไร
เรไร
ครับ
เออ
ครับผมชื่อจริงชื่อเรไร
เลไล
ผมมาแข่งเรือ
มาแข่งเรือ
ครับ
เรือมีชื่อเรือปะ
มีครับมี
เรือชื่อว่า
มาลัยดอกรัก
มาลัยดอกรักนะเออเอาเอาเอาไป
อ่า ครับฝากด้วยนะครับพี่
ได้เลย
ฝากด้วยนะครับอ่ะ
ไฮไล
น้องไปเข้าไปได้แล้ว โชว์จนเดี๋ยวเขาขโมยไปดีอ่ะ นี่พี่ยังเก็บไว้ข้างในเลยไม่เห็น
ของมึงเล็กไปไม่มีใครเขามองเลย
ขนาดเล็กพี่ยังจะซ่อนเลยมันไม่ซ่อนหรอไปไปไปคุย
มึงจะให้กูใส่ไปยังไงให้มันรัดคอกูตายเนี่ย
อ่าน่ะไปคุยไปแข่งเรือ
อะไรอะไร พ่อแม่เฮ้ยอะไร
ไอ้ยังเข้ามา
อะไรเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไม่เลยกลับบ้าน
เฮ้ย
เดี๋ยวโอ้โหดึงแสลงเชียร์ไอ้น้องเดี๋ยวก็หงายท้อง อะไร
มานี่สิ
ไอ้เนี้ย
อะไรอะนะพูดว่า
ไปคุยกับเขาคุยดีๆเขาเป็นคนดีอืม
กูเป็นกูเป็นอะไรของมึงเนี่ย
อะไรมึงจะไม่รู้อะไรของกูแล้ว
อ้าวโห หาย
มึงอะไรเนี่ยเฮ้ย
มึงอะไรของกูวะ
เล่นไอ้กูอะไรของมึง มึงบ้าปะเนี่ย นะใจเย็นดิโอ้โห
แล้วมึงเป็นอะไรโดนตัวไม่ได้นะ
เออไม่ได้แล้วกลัวต่อยไม่หาย
โดนไม่ได้เลยไหม
ไม่ได้ กูไปจริง
แก กูไปเท่านี้
อะไร
เฮ้ยดิ
มึงก็มาหากูดิ
มามาทำไมเรา
เอามาแข่งเรือสิ
มาแข่งเรืออย่างนั้นหรือ
อันนี้มาแข่งเรือดิเขาว่ามีการแข่งเรือกันเลยมาเลย
อ๋อมีการแข่งเรือนะ
เลยมีการแข่งเรือกันเลยมานะ
เออนี่มันมามาแข่งเรือใช่ไหม
ก็มาแข่งเรือเนี่ยมาตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว พอดีช่างเขาติดมากูไม่กล้าลืมผมกู
อ่าช่างติดไอ้นี่มา
เอออันนี้จ้างมาแพงอ่ะสามพันนะค่าช่าง
โน้สามพันนะ
เออแล้วเมียให้ทำผมตรงนี้กลับบ้านเมียจะนอนด้วยคืนนี้
เออ นะทำผมเอาใจเมียนะ
เออนั่นแหละจดเข้าไปเลยจดเยอะเลยซัด
ใช่
แล้วก็ทืบแม่ที่พนมทวนนี่
รู้ได้ยังไงว่ากูกินวาซาบิ
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องเมียกูหรอกเอาผมมาแข่งเรือพี่
เอามาแข่งเรือด้วย
ผมมาแข่งเรือ
มาแข่งเรือนะ
ครับ
มีชื่ออะไร
ผมเรือ
เออ
ชื่อว่าเวียง
เวียง
yes sir มีนามสกุลด้วยนะ
เวียงมีนามสกุลด้วยอะไรอ่ะ
ครับ เวียงเอวไว
ฮะ
ผมชื่อเวียงเอวไว
ฮะ
เวียงเอวไว
ฮะ
เอวไว
ฮะ
โอ้ย กูกลับบ้านนะ
กำลังมัน
เวียงเอวไวอันนั้นพี่ชายผมชื่ออะไร
อ้าวไอไลเอวไวนะ
ไม่ใช่
คนละนามสกุล
คนละแม่กัน
นามสกุล
อันนั้นผมเวียงเอวไวอันนี้ผมไอ้นั่น
มึงเวียงเอวไว
เออ
ไอไลอะไร
ไอ้ไรเอว รั่ว
เออ
ขอโทษพี่ตื่นเช้าลิ้นแข็ง
เวียงเอวไวไอ้ไรไอ้ไรเล่นหน้านะ
ไร ไอไรเอวรัว
เอวรัวนะ รัวแล้วเล่นหน้าด้วย ไอ้คนคนนี้ มีเรือเรือมาปะ
ไอ้ มีดิมาแข่งเรือก็ต้องมีเรือ
มีมีเรือใช่ไหม
ไอ้นั่นไอ้นั่นเรือชื่ออะไร
ไอ้มึงชื่อไอ้ ไล่ขิง
ไม่ใช่กูไม่ได้แข่งกับมันกูหมายถึงเรือพี่กูชื่ออะไร
ไอ้นี่เขาไล่ขิงแปดแปดแปดไอ้เรือของไอ้ไหลเขาชื่อ
อะไรดอกรัก
มาลัยดอกรัก
มาไรดอกรัก
อืม
ควาย
อะไรเด้อ
แม่งมันหนองหายเลยมาไรดอกรักของมึงอะไรนะ ไล่ขิงแต่แปด
ไล่ขิงแปดแปดแปด
ครับ
ผู้หญิงหน้ามืดมึงก็บ้าข่าววันๆดูแต่ข่าวมั้งควายไม่เอาหรอกเสียงคุก
เออ ไอ้มามาอะไรดอกรักอ่ะ
มาไรดอกรักไม่เอาไอเนี้ยไล่ขิงแต่แปดไม่พูด
อ่าแล้วของมึงชื่ออะไร
โหนกระแสครับ
โหนกระแสนะ
ครับ
เรือโหนกระแสนะ
วงเล็บ
วงเล็บ
หนุ่มกันไกล
หนุ่มกันจรอะไรนะ
กันไกลกันไกล
กันใจนะ
ผมไปแล้วนะจดชื่อเรือแล้วนะ
เออ เรียกยาก
ไปนั่งไกลๆไป
อ้าวหมดยัง มาแก้ไขความผิดพลาดก็ไม่บินรอนานเลยทีเนี้ย ไปไหนเลยยังไม่รับสมัครเลย
อ้าว ครับ
ไอ้ผู้เด็กนี่ ใครเนี่ย
อ้าวผมผู้ใหญ่และ
กำนัน ไอ้เหี้ย
จะถอยไปไหนล่ะ
กำนันเดินมาเหยียบตีนกูเนี่ย กำนันผู้ใหญ่นะ
ครับ ดูแลผมด้วยครับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้แข่งเรือได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วทำไมต้องมาปล่อยสิงโตไว้ตรงนี้นะครับเนี่ย
ไม่
ไม่ไม่ใช่สิงโตหน้าเมืองหงสาบ้า
ใครเขาเข้าฝันให้มึงทำผมทรงนี้วะเนี่ย
ไม่ใช่ อันนั้นเมดูซ่า
เออ
เมดูซ่าเมดูซ่า
ครับ
ใครเลิกโทรศัพท์ใครเนี่ย
ไม่เกี่ยว
เออเสียงโบราณมาก
เฮ้ยใครโทรมาวะ
ใครโทรมาพี่ กูว่าถ้าเป็นเครื่องข้างเวทีเนี่ยน่าจะดวงแก้วพี่
ว่า
จะต้องโทรมาฉากกูออกเนี่ยนะ อ้าวเร็วเลยครับผมเร็วเลยครับ
เรือชื่ออะไร
อะไรนะฮะ
เรือชื่ออะไร
อ๋อผมเป็นคนไทยขอใช้ชื่อเรือแบบไทยๆนะครับ
เออดีเหมือนกันนะอนุรักษ์ความเป็นไทยเข้าไว้เรือไทยๆชื่ออะไร
ครับ ไททานิกครับ
เอาไปไปไป
ขอบครับ โทรมาไม่ดูจังหวะตัวแก้ว
อ้าว ตอนนี้ ตอนนี้